เป็นแบบแม่ด้วยเนี่ย มียาอะไรนี่พี่
เป็นยาเนี่ยครับพวกแคลเซียมโบรอน
อ๋อบ คาร์โบนบปุ๋ยวินปุ๋ยน้ำ
ปุ๋ยน้ำครับ ซึ่งผสมกับยา ไอ้พวกยาเบียยาน้อง
อืม พี่ชิกี่วันหรือว่าบ่อยไหม
ประมาณ14 วัน2 อาทิตย์
อืม อ๋อ
โอ้ของคนร่วมเลย
ใจเครื่อง
นี่จริงๆแล้วเป็นยังไง
ฮะ
จริงๆแล้ว มันมีหลายตัวยามันต้องติดสลับเลยพี่ติ๊ก ถ้าเราคิดตัวเดียวไม่ใช่ได้ เลยแต่พูดไปพูดไปแล้วใช่ไหม
อืม
มีหลายพูด
มันมีเจอตัวยาได้ละพี่ติก็ห้ามใจต่างประเทศตอนนี้
ตอนนี้
ที่ก็
มันไม้มันเป็นยาฆ่าดู
เข้ามาแรงครับ
ยาฆ่าหญ้าดู
อืม โดย <laughs> มา
พี่คูนินในชู้ได้วะ ตัวนี้เป็นตัวอาบาเมกติน
อืม
อาบาเมกติน คือตัวนี้เป็นโบปุ๋ยทั้งหมด
อืม
ถึงมีตัวอาบานะเราต้องคิดสลับกัน อาบากับอีมา
คือมันเป็นตัวยา
ใช่ มันมีจะมีช่วงเวลาที่แล้วว่าตัว
สร้างจัดมาแรงเนาะ
ฉีดยาร้อนยาเย็น ช่วงที่ว่าติดจอดอกต้องฉีดยาเย็น
อืม แคลเซียมโบรอน
นี่ตัวนี้ก็คือกำจัดแมลงเมื่ออิมิดา
อืม สันนู
ฮะ
สันนู
อะไรนะ <laughs> ซึ่งตอนนี้เป็นเมเร่อีมา
อืม
แมกติน ชื่อสามันมาเลย แมกนีเซียมแคลเซียมโบรอนนี่คือเราคาดไม่ได้ ไล่ตัวยา
กี่วันที่ปีไอ
ปีไอ้ ช่วงอาทิตย์ละ14 วัน 15 วันแบบนี้
อืม มีช่อดอก
กดเช็คสถิติ